ครับ มาแล้วนะครับ กางเกงเอวยืด ใส่ทำงานได้ใส่ลำลองได้นะครับ เป็นงานเกาหลีนะครับ เราคัดแต่หัวผ้านะครับ เป็นเอวยืดทุกตัวนะครับไปดูตัวอย่างกันนะครับ สินค้าสวยๆเราครับคัดมาเรียบร้อยนะครับ คัดมาเรียบร้อยนะครับ สินค้าพร้อมส่งให้ทั่วไทยนะครับ ตรงนี้จะเป็นงานเกาหลีนะครับดูตัวอย่างกันเลยนะครับเป็นเอวยืดๆไซส์ใหญ่ๆก็มีนะครับ ขายง่ายๆนะครับเอวยืดๆล้วนๆนะครับ สวยทุกตัวสวยทุกตัว คลาแบบคลาสีให้นะครับ ทางร้านจะคลาแบบคลาสีให้ยืดทั้งตัวนะครับ สามารถใส่ทำงานได้ใส่ลำลองได้นะครับโอ้โหนี่ก็ลายสกอตนี่ก็สวยนะครับ โอ้โหเอวยืดยืด สวย เอวยืดมันจะเป็นงานที่ขายง่ายๆนะครับเอวยืดจะเป็นงานที่ขายง่าย การจับกับไซส์มันจะน้อยนะครับยืดทุกตัวยืดทุกตัวเอวยืดสะโพกยืดขายืดยืดนะครับ ใครขายในแนวนี้อยู่จัดได้เลยนะครับ เป็นงานเกาหลีนะครับเป็นงานเกาหลีนะครับหัวผ้าเกรด A นะครับสภาพผ้านี่เหมือนใหม่กิ๊บๆเลยนะครับยืดยืด มันมีทั้งแบบแนวผู้ใหญ่ใส่ได้แนววัยรุ่นใส่ได้นะครับเอวยืดยืดนะครับเนี่ยขาเอวยืดยืดขาเรียบๆนี่ก็มี ขาเรียบๆนะครับ คลาแบบคลาสีคลาไซส์แต่ว่าจะเน้นเอวยืดทุกตัวนะครับเน้นเอวยืดเน้นสะโพกยืดขายืดยืดนะครับ ขายง่ายๆนะครับเป็นสินค้าที่ทางร้านก็ขายด้วยนะครับ สวยเอวยืดยืด ขาจำๆก็มีน่ารักน่ารัก ตัวนี้เป็นสินค้าที่ขายดีของทางร้านเลยนะครับ มาเมื่อไหร่ก็หมดนะครับมาเมื่อไหร่ก็หมด สวย สีน้ำตาล โอ้สวยจริงๆยืดยืด สวย นี่คือตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่เราทางร้านขายเองนะครับ แล้วก็ทางร้านที่จะส่งให้ลูกค้านะครับยืดยืดยืด สวย ขากระบอกขาม้าขาเดฟมีปนๆกันไปนะครับ ขาสินค้าตัวอย่างก็จะประมาณนี้ครับเป็นเอวยืดทุกตัวนะครับเป็นสินค้าที่เราคัดแต่หัวผ้านะครับขายได้ทุกตลาดแน่นอนนะครับเป็นสินค้าที่ขายดีของทางร้านนะครับ ใครอยากขายในแนวนี้อยู่จัดได้เลยนะครับสินค้ามีพร้อมส่งให้ทั่วประเทศนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ